ถ้า เขาก็เชิญถ้าจะกินของเขาเนี่ยกลัวเขาจะมากินบ้านเรา ก็ทนอดเอาเรื่องมันเป็นอย่างนั้นนะจะไปกินบ้านเขา เขาก็เชิญนะเชิญให้กินเวลานั้นเวลาไปนั่นนะแต่เราไม่กล้ากินเพราะถ้าไปกินบ้านเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมากินบ้านเราอีกเราเวลาเราทำขนมเบื้องไม่ได้เขาจะมากินบ้านเราก็เลยไม่ยอมกินอดทั้งทางโน้นมาถึงที่นี้แล้วก็จะตายเลยทีนี้ จะเป็นไข้เป็นหนาวนอนซบเซาอยู่ภายในห้อง มันเห็นผิดปกติ เมียก็ไปถามที่เป็นยังไงว่า ไม่สบายหรือเป็นยังไงว่าไม่สบายอะไรเราหิวขนมเบื้องจะตายไปอยู่แล้วเนี่ย ว่างั้นนะขู่เมียนะเขาทำไมถ้าคนหาหิวขนมเบื้องเท่านั้นถึงจะต้องเป็นจะต้องตายว่าอ๋อก็เมื่อวานนี้เราไปหาเพื่อนเห็นเขากินขนมเบื้องเขาเชิญให้เรากินแต่เราก็หิวทั้งหิวทั้งอยากกินล่ะแต่แค่เรากินแล้วเราก็คิดว่ากลัวเขาจะมากินขนมเรา ก็เลยอดทนหิวมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่นั้นมาเลยหิวมาตลอดจนจะเป็นไข้จะไม่ให้กัน อะไร พูดอะไรคนหิวจะตายจะไม่ให้ กันเมื่อกันหิวอ่อนเพลียยังไงว่ากัน โอ้ยยังจะไปยากอะไรเรื่องภาษาขนมเบื้องเงินเรามีเท่าไหร่วะ ทำพอเท่าไหร่ก็ได้เอา ฟาดให้มันเต็มทั้งห้องก็ได้ห้องอะไรเนี่ยฟังสิคือถ้าว่าถึงขนาดเต็มห้องนะคนเขาจะมากินด้วยถ้าเต็ม ขู่เมีย ห้องแห้งอะไรตั้งแต่ทำตั้งแต่กินสองคนเท่านี้มันก็พอแล้ว เจ้าก็ไม่ต้องกินนะเอาอีกแล้ว อ้าวมีจริงนะในหนังสือมีจริงนี่นะ ฟังสิท่านเอามาเป็นตัวอย่างให้พวกเราฟังเข้าใจไหมคนผู้เป็นประเภทนี้มี แม้แต่ถ้างั้นเมียว่า ถ้าทำไม่เอามากอ้าวเฮ็ดถ้าทำเป็นกินสองคนเราที่นี่ก็พอแล้วเจ้าก็ไม่ควรกินคน กินแต่ข้าคนเดียวกินแต่ค่อยคนเดียวภาษาเราอยากว่าค่อยคนเดียวฉันคนเดียวอ้าวเอาท่านเนี่ยฟังซิ ไม่ทำขนมเบื้องกินแต่มีอุปนิสัยอยู่นั่นล่ะเศรษฐีคนนี้ล่ะ นั่นอย่างนั้นนะกิเลสที่มันปิดบางๆก็ตามนะมันจะเหมือนกับหม้อข้าวแล้วหรือหม้ออาหารนะเอามีกระดาษมาปิดบางๆเท่านั้นมันก็มองไม่เห็นว่าอะไรอยู่ในหม้อนั่น ต้องเปิด สิ่งที่ปิดซะก่อนออกซะก่อนบางๆก็ไม่เห็นนี่เหมือนกันกิเลสมีอุปนิสัยเนี่ย เศรษฐีคนนี้ก็มีอุปนิสัย แต่เวลานั้นถูกกิเลสมันปิดบังไว้ใช่จนมืดมิดปิดตา อันนี้ก็ไปทำขนมนะที่ ไปทำขนมไปทำที่ไหนก็ไม่ได้เอาอีกละต้องกำชับกำชาเมียจะไปทำในที่ไหนก็ไม่ได้ กลัวคนจะมาเห็น แล้วกลัวเขามาเห็นแล้วเขาจะมาขอกินมันลำบากแล้วทำไงล่ะนู่นที่ขึ้นไปทำ ห้องแล้วตอน7 ชั้น เศรษฐีอ่ะบางทีก็ขึ้นไปทำ7 ชั้น ที่ทำ7 ชั้นลืมเปิดลืมปิดหน้าต่างมาที่นี่นะนั่นเห็นไหมตรงนี้ตรงสำคัญนะก็ไปทำขนมอยู่นั่น2 คนนั่นแหละ2 คนกับเมียแต่ทั้งขู่เมียไว้ว่า เจ้าไม่ต้องกินนะกินแต่ค่อยคนเดียว คือให้กินแต่เขาคนเดียวถ้าให้ผัวคนเดียวเมียไม่กินถ้าเราเป็นเมียเราจะปาก็ปาเลยนะจริงๆแล้วผัวขนาดนี้เอาไว้ทำไม เอาจริงๆมันหนักโลกนะ ทั้งที่เมียก็ไปทำด้วยแล้วเจ้าก็ไม่ต้องกินเยอะกินเดียวโอ้ยถ้าเราเป็นเมียนี่เสร็จเลยหม้อก็จะทับอะไรก็ทับมันหิวมันจะตายมันตายแต่คนนี้ไม่ต้องกุศลายมันก็จะว่างั้น กุศลายมันทำไม คนขนาดนี้นะทีนี้มันก็แปลกนะทีนี้ก็ขึ้นไปทำขบวน แล้วหน้าต่างเปิดเอาไว้ นี่พระโมคคัลลาที่นี่ท่านมีฤทธาธิว่าท่านพิจารณาท่านรู้เรื่องนี้ท่านเข้าฌานเหาะบึ่งมาสิที่นี่ เหาะบึ่งมาเลยเหาะบึ่งมามีลักษณะจะขอกินด้วย ก็ไปเรียนหลักเป็นในคัมภีร์ว่างั้นจริงเนี่ย นะสมหานะก็นี่ เป็นพยานอยู่เพราะถึงพูดไปเต็มปากเพราะมีพยานอยู่นี่นะเรียนมาด้วยกันเห็นด้วยกันคัมภีร์เดียวกันนี่ นี่พอกำลังทำ เมาแมวอยู่ว่ากันเป็น นี่พระโมคคัลลาก็เหาะมาเนี่ยเหาะผ่านมาเนี่ยมาหน้าต่างเป็นลักษณะมันมองดูเหมือนมาขอกิน อ้าวมันเสวนาหัวโลนี่มาจากไหนอีก มาจากไหนอีกแล้วท่านเหาะผ่านมาท่านเหาะกลับมาอีกมันยังไงกันนะ แล้วท่านก็มานั่นแหละที่ท่านก็มาหน้าต่าง ทีนี้เอาแล้วนะ ก็เลย จัด ถวายนี่เราจะสรุปไปเลยทีนะเพราะเรื่องมันมียืดยาวนะเรื่องนี้ยืดยาว พระโมคคัลลาท่าน ก็มาโปรด ท่านบอกท่านมาท่านไม่มาด้วยความอยากความทะเยอทะยานอะไรละท่านว่างั้นนะ เห็นว่ามันเกินเหตุเกินผลแล้วเรากิเลสจะไปต้มยำทั้งหมดเราก็ขอแบ่งมาบ้างทำให้มีส่วนแบ่งบ้างเลยนี่คนคนนี้หาความสุขไม่ได้นิดหนึ่งก็ไม่มีถ้าเป็นโรคก็เป็นประเภทที่ว่า หมอไม่มียาไม่มีพอจะตายท่าเดียวเพราะของแสลงกินเข้าไปทุกวันทุกวัน ทุกกินเข้าไปทุกเวลาเพราะฉะนั้นจึงต้องมีหมอบ้างมียานี่ที่เรามาเราก็มาเกี่ยวกับเรื่องบุญเรื่องกุศล มาช่วยพูดง่ายมาช่วยคุณคุณจะจมแต่คนเดียวแม้แต่เมียก็ยังจะไม่ให้กินด้วย ก็เลยพูดถึงเรื่องศีลธรรมเกิดความศรัทธาเลื่อมใส ทีนี้เกิดศรัทธาเลื่อมใสแล้วพระโมคคัลลาก็ไปแล้วทีนี้เอาย่นๆเลยนะย่นๆอันนี้ก็เลยเอาของนี่ไปถวายพระโมคคัลลาที่พระเชตวันพระองค์พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงยิ้มอยู่ทางโน้นล่ะบอกนี่พระโมคคัลลาไปทรมานลูกศิษย์มาแล้วนะสักเดี๋ยวเขาจะขนขนมมานี่แหละเรารอกินขนมก่อน คราวนี้ให้หมดนะคราวนี้ไม่ใช่เล่นนะบุเวลาได้ให้อีกออกจากนั้นท่านก็เกิดศรัทธาความเชื่อคนเลื่อมใสทีนี้เราไม่ต้องพูดเลยนะว่าวัตถุทานเอาไปวัดแล้วพาไปกินจะไปแต่หลวงตาบัวมีอะไรกินหมด เข้าใจเปล่าล่ะไม่เพราะจริงไม่ต้องพูดถึงเรื่องกินต้องเข้าไปถึงวัดแล้วนะ นี่ก็พูดถึงเรื่องคนนี้เขามีอุปนิสัยสามารถก็ เขาได้สำเร็จเป็นอริยบุคคลตอนนี้ลืมไม่ทราบว่าชั้นไหนนะแต่เป็นชั้นอริยบุคคลตั้งแต่โสดาขึ้นไปนี่ เวลามันเหนียวมันเหนียวอย่างนั้นนะกิเลสไม่ใช่เล่นนะมันไม่ได้เห็นแก่ใครงั้นแม้แต่เมียมันยังไม่เห็นเลยเข้าใจไหมเมียมันยังจะไม่ให้กินดูดินะใครในโลกนี้มันมีได้แต่อีตานี่มันมีได้ด้วยไง จำไว้นะใครก็ดีใครเป็นสามีใครเป็นภรรยาให้จำมาทุกคนทุกคนนะ ถ้าเมียตนีต่อผัวอย่างนั้นก็ไม่ได้เราตีแล้วผ่าเลยถ้าผัวตนีต่อเมียนะตายแล้วเราไม่ตุกุศลาให้เราบอกกับเมียเข้าใจ จำมานะ นี่มันหมดแล้วนะนี่มันเรื่องต่อเรื่องอะไรอ๋อ เรื่องหมาดำนะที่เดียว มันว่ากับหมาดำ อันนี้ไอ้เรื่องหมาดำนี่มันก็ ตนีทีเดียวไม่ให้ทานนั่นแหละ ให้เวลาตายแล้วความเป็นห่วงในทรัพย์สมบัติแล้วทรัพย์สมบัตินั้นแต่ก่อนเขาไม่ได้มีธนาคารอย่างทุกวันนะ มีเงินแล้วใส่ไหเขาเรียกไหกระเทียมกระเทียมนะ ปิดอย่างให้ดีที่สุดแล้วฝัง นี่เศรษฐีคนนี้ฝังไม่ให้ใครรู้เลย ไม่ลูกก็ไม่รู้เมียลูกหลานเหลนใครไม่รู้ทั้งนั้นฝังไว้ฝังไว้ฝังไว้เงินเป็นไหเป็นไหเป็นไห เนี่ยพอดีตายไปแล้ว เงิน ใครมาสืบมาถามเรื่องราวอะไรก็ไม่ได้ความ ว่าเงินมากต่อมากมันไปยังไงต่อไงนี่ไม่สมเหตุสมผลว่าเงินนี้มีมากจริงแต่มันยังไม่สมเหตุสมผลกับความเป็นจริงของเงินที่มีจะ ต้องมากกว่านี้ว่ะ ในความจริงเศรษฐีน่ะเอาไปขโมย คือขโมยไปฝังไว้ฝังไว้นะ อันนี้พอตายแล้วความเป็นห่วงเลยสิ เป็นห่วงในทรัพย์สมบัติ ตายแล้วมาเกิดเป็นหมาแต่ยังดีมาเกิดเป็นหมาสกุลเดียวกันน่ะ มาเกิดกับลูกพระพุทธเจ้าเสด็จบิณฑบาตที่นี่พอบิณฑบาตไปเจอจังๆพระองค์ก็ถึงอุทานโอ้ท่อตายนี่ยังไงกันวะ อานนท์เนี่ยนันทเศรษฐีคนนั้นตายแล้วเนี่ยมาเป็นหมาอยู่เนี่ยเห็นไหมนี่นานี่มาเกิดเป็นหมากับลูกนี่นะ จึงว่าได้ พระองค์จึงหาอุบายแนะนำบอกพระอานนท์ให้พระอานนท์ก็มาบอกคนนี้บอกว่าหมาตัวนี้น่ะถ้าหากว่าได้ปฏิบัติต่อมันน่ะคือมันเป็นนันทเศรษฐีแต่ก่อนเป็นพ่อของพวกนี้ ของลูกเหล่านี้นะถ้าหากว่าได้ให้พวกลูกเหล่านี้รู้จักวิธีปฏิบัติต่อหมาตัวนี้แล้วแล้วหมาตัวนี้จะบอกหมดทรัพย์สมบัติเงินทองที่ฝังไว้ตรงไหนตรงไหนเนี่ยหมาตัวนี้จะบอกหมด แล้วพระอานนท์ก็เลยไปเล่าให้ฟังว่านันทเศรษฐีในเวลานี้มาตายเป็นหมาอยู่ในบ้านตัวนี้น่ะบอกงั้นแหละไอ้ดำน่ะ แล้วก็ชี้แจงให้ฟังว่าให้ปฏิบัติต่อหมาตัวนี้เช่นเดียวกับปฏิบัติต่อคุณพ่อนั้นนะคุณพ่อนันทเศรษฐีนะ แล้วก็ให้มีการประจบประแจงภาษาของเราอย่างสมัยปัจจุบันนี่ว่าเลียแข้งเลียขาด้วยเข้าใจไหมล่ะ <laughs> แล้วก็ ให้หาอุบายถามแล้วคุณพ่ออย่าไปพูดอย่างอื่นนะบอกว่าคุณพ่อคุณพ่อตลอดเวลาเช่นเดียวกับ พูดกับคุณนันทเศรษฐีที่เป็นพ่อเราแต่ก่อนซึ่งมันมีชีวิตอยู่ นี่ก็พูดอย่างนั้นแหละแล้วก็ไหนคุณพ่อเงินฝากเอาฝังไว้ตรงไหนไหนบ้างบอกลูกลูกเวลานี้ลูกจนแล้วนี่หาอุบายหวยพาไป พาไปกับตะกุยตรงนี้ ขุดลงที่ไหนเงิน ไขเงินแล้วไปอีกขุดอีกเอาซะจนกระทั่งได้หมดเลย นั่นหมาตัวนี้ แต่ท่านไม่ได้กล่าวต่อไปนะท่านหมาว่าหมาตัวนี้มันไปไงมาไง
ครับ
ผมก็ลืมๆซะนานแล้ว
มันหมดไปแล้วมั้งหลวงพ่อ
เนาะ
พอกล่าวถึงอย่างนี้มันก็หมดคงจะหมด
นั่นแล้วผมก็ลืมด้วยมันหมดก็ไม่รู้นะผมไม่เชื่อความจำผมไม่คิดดูใครมาถามตอนเช้าเดี๋ยวก็มาถามอีกแล้วนะ
มันก็อย่างหลวงพ่อ มันก็อย่างหลวงพ่อพูดท่านไม่ได้กล่าวไปอีก
ท่านไม่กล่าวนะ นี่ท่านกล่าวเป็นตัวอย่างของจิต ความตนีถี่เหนียวก็ไม่ใช่ของดีท่านว่า ทีนี้จิตที่ไปประวัติไปหึงไปหวงกับเรื่องอะไรนั่นก็เหมือนกันมันเป็นไม่ได้ทุกอย่างจิต ท่านบอกว่าสิ่งอื่นทั้งหลาย มันเป็นฐานะเป็นไปไม่ได้ของดีแต่จิตนี้มันเป็นฐานะมันเป็นไปได้เป็นไปได้ขอแต่กรรมพาให้มันเป็นวิบากกรรมหนุนให้มันเป็นยังไงมันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้เป็นดีได้เป็นชั่วได้ ทำให้เกิดสุขเกิดทุกข์ไปตกนรกไปสวรรค์เป็นสัตว์อย่างที่ว่านี่แหละสัตว์กี่ประเภทมันเป็นไปได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถึงให้พากัน เชื่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ถ้าเป็น10,000%ก็10,000% เพราะเป็นศาสดาของโลกด้วยความเป็นรู้แจ้งเห็นจริงโลกวิทูแปลว่ารู้แจ้งโลก รู้แจ้งทั้งโลกนอกรู้แจ้งทั้งโลกในโลกนอกลงไปลึกขนาดไหน นรกมีกี่หลุมไม่มีใครทราบพระพุทธเจ้าทรงทะลุไปหมดเนี่ย สวรรค์ชั้นพรหมจนกระทั่งถึงนิพพานไม่มีใครรู้พระพุทธเจ้าทะลุไปหมดรู้หมดนำธรรมะทั้งหลายความจริงทั้งหลายที่มีอยู่ในโลกที่โลกไม่เห็นโลกไม่รู้ทั้งๆที่เหยียบย่ำทำลายหรือมันทำลายเราอยู่ตลอดเวลานั่นเราไม่เห็นนะพระพุทธเจ้าเอานำขึ้นมาสอนหมดว่านี่ไฟนี่น้ำ นี่นรกนี่สวรรค์นั่นบาปนี่บุญสอนทุกแง่ทุกมุมให้พวกเราทั้งหลายได้เข้าใจ ถ้าเราลงว่าพวกเราทั้งหลายยังไม่เชื่อคำ ขนาดคำของพระพุทธเจ้าแล้วก็แสดงว่าพวกเราเนี่ยหนาที่สุดเลย หนาที่สุดด้วยและด้านที่สุดด้วย ไม่เชื่อตั้งแต่กิเลสอย่างเดียวกิเลสว่าไงอันนั้นแล้วก็ ขอนั่นด้วยนะ พอกิเลสว่าไงก็ประนมมือขอเรื่อยๆเลยเราไม่อยากพูดเราขอเยี่ยมอะไรสัน ไม้พายเรือเข้าใจป่ะพวกไม้พายเรือเขาพายเรือตอนนั้นเขามีไม้พาย มันเป็นสันใช่ไหม มันเป็นสันมันเป็นข้าง แล้วเขาว่าอะไรแล้วขอตั้งแต่สันเนี่ยให้ตีเลยนี่ตีเลย ใจเปล่าล่ะ มันเกินไปเชื่อกิเลส มีแต่เชื่อกิเลสถ้าลงกิเลสได้สั่งอะไรการอะไรมาแล้วไม่ต้องวินิจฉัยใครควรยอมเลยยอมเลยหมอบราบหมอบราบถ้าเป็นธรรมแล้วต่อสู้ ถ้าเป็นธรรมความดีที่ท่านสอนแล้วเพื่อความดีความดีแล้วต่อสู้เช่นมาให้ไปทำความดีนะโอ้วันนี้ขี้เกียจนั่นเห็นไหมต่อสู้แล้วมันต่อสู้แล้วว่าไม่ได้เหนื่อยพักหน่อยก่อนนั่นต่อสู้แล้วถ้าเป็นเรื่องนั้นล่ะเป็นเรื่องอะไรเทวทัตมันพาไปแล้วถึงไหนถึงกัน ตายก็ตายเธอไม่ต้องมาพระมากุศลาก็ได้ถ้าลงมานี่เดี๋ยวกุศลาแล้วนะมันฉลาดมันกุศลาแปลว่าความฉลาดมันกุศลาเอาเราเราโง่กว่ามัน ก็ยอมให้มันกุศลาไปเลยสิอันนี้ที่พระตามกุศลาไม่ทันคนประเภทนี้ให้พระจำมานะ นี่แหละเรื่องของจิต ให้เชื่อพระพุทธเจ้า คนผู้ที่ได้ พ้นจากทุกข์ในวัฏสงสารนี่มีจำนวนโอ้เราไม่ต้องนับว่าเป็นล้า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 นนะที่ดี ได้พ้นจากทุกข์และถัดลงมาถัดลงมามีแต่พระพุทธเจ้ามีแต่จอมปราชญ์ทั้งนั้นสอนคนให้พ้นจากทุกข์ เทวทัตหรือกิเลสตัณหานี้มันไม่เคยสอนใครให้ได้ไปสวรรค์นิพพานมีแต่ให้จมให้จมให้จมให้พากันจำมานะ ทำพระเจ้าเท่านั้นที่จะทำคนให้ดีทำคนให้มีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์ เนี่ย เข้าใจไหม แล้วครอบครัวหนึ่งๆให้มีหลักมีเกณฑ์ในครอบครัวของตัวเองถ้าเราอยากเห็นความศักดิ์สิทธิ์ของครอบครัวเราอยากเห็นความศักดิ์สิทธิ์ของสามีภรรยาว่าอยู่ด้วยกันแบบไหนเป็นความสุขแบบไหนเป็นความทุกข์ ให้รักษาอย่างไม่มากก็ตามนะ อย่างกาเมสุมิจฉาจารนี่ เครื่องเรื่องราคะตัณหาไม่มีเมืองพอเหมือนกับไฟได้เชื้อโยนเชื้อเข้าไปเท่าไหร่ไม่ลุกลามหมดไม่มีคำว่าไฟนี้จะดับด้วยเชื้อนี่ราคะตัณหาถ้าลงได้เสริมมาแล้วมันไม่มีวันที่มันจะอ่อนตัวลงไปมีแต่จะกำเริบวันนี้ขนาดนี้วันนั้นขนาดนั้นแล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยได้เชื้อเท่าไรยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มเรื่อยนี่คือไฟเผาบ้านเผาเรือนเผาครอบครัวเย่าเรือนเผาผัวเผาเมียมองดูหน้ากันไม่ได้ระหว่างสามีภรรยาที่ซึ่งรักแสนรักรักกันไม่มีรักอะไรยิ่งกว่ารักสามีภรรยารักกันล่ะแต่เวลาทำให้บอบช้ำทำให้ร้าวรานภายในจิตใจนี่มันจะตายเหมือนก็จะกระอักเลือดออกมาอาเจียนเป็นเลือดออกมาเพราะความเครียดความแค้นเนื่องจากความรัก นั่นแหละและตัวกิเลสราคะตัณหาตัวไม่มีมองพอมันเข้าไปทำลายจิตใจผัวเมียสองคนมองหน้ากันไม่ได้ฟังสิ นี่ตัวเป็นพิษให้พากันจำมานะ ตัวนี้เป็นพิษมากที่สุดขอให้พากันระมัดระวังรักษาให้มีขอบมีเขตผัวของใครเมียของใครให้มีความยินดีเฉพาะนี้แล้วจะเย็นที่สุดเอาเถอะเรื่องเงินทองเข้าของสมบัติอะไรก็ตามมันมีได้มันมากได้มันน้อยได้มันหมดก็ได้มีมาได้เสียไปได้แต่เรื่องอันนี้ขอให้รักษาให้ดีเป็นหลักแล้วยังไงก็ ครอบครัวนั้นๆจะมีความสุขต่อกันตลอดไปเลยเย็นเข้ามาในบ้านก็เย็นออกนอกบ้านไปก็เย็นสามีก็ตามภรรยาก็ตามออกนอกบ้านไปในบ้านหรือไปทำงานที่ไหนก็ตามเมื่อต่างคนต่างเชื่อตัวเอง คือเชื่อตัวเองว่านี่ไม่ใช่เมียของเรานี่ไม่ใช่ผัวของเรา ผัวของเราคือนายก่อหรือเมียของเราคือนางขอนี่เท่านั้น ถ้าหัวใจฝังกึกลงไปอย่างนี้แล้วเอาไปไปเลยไปเลยความเชื่อถืออันใดไม่เท่าที่จะให้เกิดความสุขมาก ไม่เท่ากับความเชื่อถือระหว่างสามีภรรยาเชื่อถือกันนี้เป็นความสุขที่สุดเลยพากันจำมานะ แล้วความว่าเป็นฟืนไฟก็อันนี้เป็นไฟไฟมาลายกันสู้ไม่ได้เผาต้องเป็นเลย เข้าหน้ากันไม่ได้นะแต่บ้านแต่เมืองลูกเต้าหลานเหลนนี่หน้า เป็นยังไงหน้ามันเป็นยังไง ฟังสิเมื่อพ่อแม่เป็นอย่างนั้นแล้วลูกจะเป็นยังไงลูกจะมายิ้มแย้มแจ่มใสได้ยังไงมันก็สลบสลายไปแล้วมองดูหน้าเพื่อนฝูงมองไม่ได้นะ แล้วมันประทับตาอยู่ในหัวใจของเด็กนะระหว่างพ่อกับแม่เป็นยังไงกันนั่น แล้วออกมาจากนู้นก็เนี่ยพกเอานั่นเข้ามาเนี่ยมาฝังไว้ในหัวใจไปโรงเรียนก็ดูหน้าเพื่อนฝูงดูหน้าครู ดูไม่รู้เรื่องเนี่ยคนดูหน้าคนจริงๆแท้ๆกันยังดูไม่รู้เรื่องเพราะหัวใจมันยุ่งมันเป็นฟืนเป็นไฟและเรียนอะไรจำไม่ได้เลย นี่แหละอันเนี้ยตัวทำลายให้พากันจำมานะ แล้วเพื่ออันนี้ให้เป็นหลักเป็นเกณฑ์แล้วให้ต่างคนต่างระมัดระวังรักษาให้มันเด็ดแต่หัวใจเจ้าของเถอะนะเราจะเห็นคุณค่าของศาสนา เราจะเห็นของคุณค่าของการครองครอบครัวเจ้าเรือนนี้มีความสุขขนาดไหนเมื่อต่างคนต่างไว้วางใจมีความจงรักภักดีซื่อสัตย์ดีต่อกันแล้วความสุขจะมีขนาดไหน เราไม่ต้องไปวิ่งหาเงินหาทองกองเท่าภูเขาแล้วอันนั้นถ้าว่าเราชั่วแล้วเงินกองเท่าภูเขานั่นมันจะมาเป็นฟืนไฟเผาเราอีกให้แหลกไปหมดเป็นเถ้าเป็นถ่านไปได้เลย ถ้าเราเป็นคนดีสักอย่างเดียวเท่านั้นเอาอะไรมีไม่มีเขารู้โลกนี้โลกอนิจจังทุกขังอนัตตาเขาทุกข์ได้เราทุกข์ได้เขาจนได้เราจนได้เขามีได้เรามีได้มีอดมีอิ่มมีเป็นธรรมดาของโลกขอให้รักษาศีลธรรมเข้าสู่ในหัวใจของเราให้มีนั่นอย่าง ดังที่พูดเนี่ยของท่านผู้ดีเลิศคือพระพุทธเจ้าของเราท่านสอนท่านเห็นโทษหมดแล้วถึงเอาโทษมาสอนท่านเห็นคุณหมดแล้วท่านถึงเอาคุณมาสอนพวกเราจะผิดไปไหนเข้าใจไหมล่ะเอาละพี่พอ
กราบเรียนถามหลวงตาต่อจากเมื่อวานนี้เจ้าค่ะ
เอาถามอะไรอีก ต่ออะไร
ถึงนี่เจ้าค่ะ
ไง
ตั้งแต่อ่านหนังสือมาก็ยังไม่เห็น พูดถึงว่าจิตจะหาย
ท่านก็ไม่รับรองว่าท่านจะดีนะท่านก็ยังยอมครูบาศรีวิชัยท่านให้พรอยู่ทั้งวันท่านไม่มีบ่นมีอะไรเลย คือคนมันหลั่งไหลมาทำทางนั้นน่ะมีจอบมีเสียมมีอะไรเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็มาช่วยกันทำล่ะคนแถวนั้นมาหมด ทำทางสายนี้ขึ้นไปดอยสุเทพนี่7-6 เดือนท่านว่านะ นี่หมายถึงหลวงปู่มั่นเล่าให้ฟัง6 เดือนท่านเก่งมากนะว่างั้นแล้วนั่งให้พรอยู่ทั้งวันมีแต่อิจิตังปฏิตังอยู่ยัง <laughs> เราฟังแล้วเรากบกันแต่ท่านพูดด้วยความเคารพกันนะ ท่านพูดด้วยความเคารพด้วยความเลื่อมใสครูบาศรีวิชัยมากอยู่นะหลวงปู่มั่นเรานี่นะ ถ้าเป็นเรานี่ตายท่านว่า <laughs> ท่านยังมุตาอิจิตังปฏิตังอยู่ได้ <laughs> โอ้โหกันดีนะ อะไรนี่ให้พรนะ ไปที่ไหนมีแต่เรื่องนิทานย่อไปเรื่อยๆนะ วันนี้ครูบาศรีวิชัย เอาอิจิตังนะว่าอีกแล้ว ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพภูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีสีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลัง เป็นไงทำหาฟัง เพียรเฉยๆพยายามเฉยๆโดยไม่มีหลักใจเป็นเครื่องดึงดูดหรือไม่มีแม่เหล็กพูดง่ายๆนะเป็นเครื่องดึงดูดแล้วยังไงมันก็ไม่ถึงนั่น ทีนี้พอมันตรงข้ามสิ เมื่อมันพละห้าเนี่ยมันหมุนตัวเขาเป็นเกลียวเดียวกันแล้วมันพุ่งพุ่งเหมือนน้ำไหลลงช่องเดียว พุ่งพุ่งเดินจงกรมเพลินทั้งวันเพลินทั้งคืนเมื่อเดินเพลินทั้งคืนฆ่ากิเลสเพลินทั้งคืนทั้งวัน แล้วทำไมไอ้ ฝ่าเท้าของคนไม่ใช่ฝ่าเท้าเทวบุตรเทวดานะมันต้องแตกได้เราก็เชื่อที่นี่เพราะเราก็เคย ไปโดนไม้อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องเดินจงกรมถึงต่อรุ่งก็ตามมันไปด้วยความเซ่อโดนไม้เพียงนิดเดียวเท่านั้นฝ่าเท้าแตกหัวแม่เท้าแตกเราก็ยอมรับสิใช่ไหมว่ามันแตกได้ <laughs> นี่เดินจงกรมทั้งวันจะไม่แตกไงเนี่ยออกร้อนก็ออกร้อนเหมือนฟืนเหมือนไฟ มันลืมมันไม่ได้คิดมาเนี่ยมันคิด ระหว่างที่เดินกับทำฟัดกันบนหัวใจดวงเดียวนี่ ฟาดกันฟาดกันฟาดกันให้มันก็เพลินทั้งทางก้าวเดินก้าวเดินไม่อยู่ เข้าไปก็มาก็ฝ่าเท้าก็แตกอย่างพระโสนานนี้ เดินมากรมเป็นฝ่าเท้าแตก นี่พวกจะย่นน้ำ ห้ายังไงนี่เลยจากห้าไปแล้วมันเป็นหกมันจะเป็นอะไร เลยจากหกแล้วก็เป็นเจ็ดเลยเจ็ดแล้วเป็นแปดนั่นเข้านิโรธ เข้าสมาบัตินี่ คือเข้านิโรธสมาบัติก็ขึ้นสัญญาเวทายใจโรธนั่นเก้าแล้วเห็นไหมล่ะ
แต่ที่ผมกราบเรียนถามหน่อยว่าจุดยึด ตรงปัญจมฌานอยู่ตรงไหนครับผม
โอ้เรายังไม่สอนตรงนั้น
ไม่สอน
มัน ดูว่าจะไม่ค่อยเกิดประโยชน์อะไรนัก
อ๋อ
จึงยังไม่สอน อ๋อปฏิบัติไปนะ
ครับผม
เริ่มจากจิตสงบเป็นยังไงเรามาเล่าให้เราฟังนะ
ครับผม
แล้วเราจะพยายามขนขวายหา
ครับ
มาสอนเข้าใจไหม ถ้าหากเราสอนไม่ได้แล้วเราก็จะยอมบอกเราสอนไม่ได้เราหมดภูมิแล้วว่างั้น เอาละพอมันจะไปแล้วนี่นะทางกำลังมองทาง แล้วตรงไหนอีกจะมาหาว่าตรงไหน
เออเออ ผมถ้าตอนนี้ผมจะสอนแล้วกันนะคือว่า
นะ
แต่ผมอ่านดูในหนังสือหลวงพ่อในเทปนะที่หลวงพ่อไม่พูดในเรื่องฌาน
เอาฟัง
ทีนี้ผมก็มาดูความของหลวงพ่อมันทำให้เนิ่นช้า ถ้าไปสงสัยในเรื่องฌานนี่เวลาจิตลงสู่ภวังค์มากๆมันจะคล้ายๆเป็นสมาธิ
ก็เรื่องฌานนั้นไม่ใช่เป็นธรรมจำเป็นทุกรายไปนี่ ฌานนั้นจำเป็นเฉพาะผู้มีนิสัยเกี่ยวกับทางฌานเท่านั้น
ครับผมว่ามันเป็นอย่างนั้น
แต่เรื่องอริยสัจนี่ทุกจำเป็นด้วยกันทุกราย
ครับ
เว้นไม่ได้เลยอริยสัจ
แล้ว
ใช่ไหม
ครับอริยสัจกับศรัทธาวิริยะสติสมาธิ
นั่นแหละนี่แหละเว้นไม่ได้อันนี้
มันเว้นไม่ได้
แต่พวกฌานนี่มันเป็นไปตามนิสัยของแต่ละรายรายไหนหนักไปทางไหนก็พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงสอนไปทางนั้น เพื่อจะได้รับประโยชน์ทางนั้น ถ้าไม่เกี่ยวแล้วส่วนมากท่านจะหยั่งลงไปในอริยสัจมีสอง พุ่งพุ่งพุ่งตรงนี้เพราะนี่เป็นธรรมจำเป็นทุกรายเว้นไม่ได้เลย ส่วน ฌานเหล่านี้มันไม่ค่อยจำเป็นนะและทำให้หลงได้เหมือนกัน คนหลงฌานนี่โหเราจะเล่านิทานจะว่าตอนนั้นนิทานนี่มันนิทานจบนะ คือมีหลวงตาหนึ่งอย่าให้ระบุชื่อท่านเถอะ เดี๋ยวนี้ท่านคงจะตายแล้วไป ท่าน นั่งภาวนาแบบไหนไม่รู้นะท่านเลยขโมยหลับ ขโมยหลับที่นี่ไอ้พระท่านจะขึ้นไปเอาบริขาร ขึ้น <laughs> พอขึ้นไปเอาบริขารได้ยินเสียงโกนน่ะพ่อเหมือนกับเสือถูกปืนอยู่ในห้อง พอตื่นขึ้นมาคึกคักมาห้องเป็นยังไงสายยัง ก็สายแล้วจนจะไม่พอจะไม่ทันบิณฑบาตเลยเพราะมันเข้าฌานเพลินเกินไป มันเข้าฌานบ้าไปแล้วจะลงฌานมีอีกสองคนแล้วโลกแตกเลยนะ คนเดียวตอนนั้นก็เท่ากับเสือถูกปืนแล้วเอานี่มันเป็นความจริงนี่มันจะบอกว่าเจ้าของหลับขโมยหลับไม่บอกทำไมจึงเป็นอย่างนั้น บอกว่า เข้าฌานเพลินไปเลยลืมไปล่ำเวลาเลยเข้าฌานเลยคนอยู่ข้างนอกเสียงไอ้ คาไอ้เสียงโกนดังคมเหมือนกับเสือถูกปืนว่าไง นี่ก็มาโกงกันกับเราเป็นคนโกงไปโกงมานะ โกงอย่างนั้นจริงๆเรา อันนี้เราก็ถูกเราอีกเหมือนกันนะอยู่ที่จันทร์ วันนั้นก็ตามธรรมดาพอตีสามจะลุกนะนั่งภาวนาจนกระทั่งสว่าง แล้ววันนั้นพอสว่างแล้วนกร้องที่แจ้งเราก็เลย มันปวดตามเนี่ยมากเลยดัดเส้นหน่อยดัดถนนดัดท่าที่ดัดท่ามันหงายหงายหงายไปเลยหลับ จนกระทั่งถึงเวลาพระไปบิณฑบาตหมดแล้วยังเหลืออยู่พระองค์เดียวที่มารอเอาบริขารจากโตนี่มันก็เหมือนกันกับหลวงตานี่แหละนะแต่มันไม่ใช่องค์นั้นทำเองนะ มาเราก็คึกคักมาก็มาเปิดประตูไปให้สาย สายอะไรหรือว่าไปหมดแล้วองค์ไหนสายนั้นไปยังเหลือแต่สายของท่านอาจารย์สายเดียวใกล้นี่ว่างั้นโอ้ตายว่ะ ท่านอาจารย์เข้าฌานนานเกินไปวันนี้เข้าฌานตายแล้วคนนอนหลับไม่รู้หรือก็ว่าอย่างนี้ เราลำจริงเรา มันลับอ่ะที่ว่ามันเข้าฌานตายคนหลับไม่รู้ลึกก็ว่า นี่อันหนึ่งแล้วอันที่สองก็นี่ก็เป็นบ้าเหมือนกันละ แล้วทำอะไรเพลินอยู่รู้มันมาดูนาฬิกา ไม่ได้ดูเข็มให้มันถูกต้องนะไปดูเข็มหนึ่ง มันเลย นั่น4 โมงไปแล้วไปเดินไปหลายนาที ความจริงมันเป็นเข็มนาทีแต่ไม่ใช่เข็มชั่วโมง เข็มชั่วโมงมันเพิ่งจะก้าวเข้า3 โมง เราก็คึกค่าอะไรกับความไม่ตาก็กวาดหมดบริเวณวัดเรากวาดออกมาข้างนอก เนี่ยมีเณรหนึ่งแกอยู่ศาลาแกคงจะรำคาญโอ้หลวงตานี่เป็นบ้าแล้วคงจะว่างั้นนะ คือถ้าว่าแกจะไม่ปัดนี่ก็กลัวจะฟ้าจะถล่มแกเนี่ยแกไม่ตัดมากวาดเณรวะแล้วพระวันนี้ทำไงตากันหมดทั้งวัดเลยเหรอวะแล้วจะให้เรากุศลาคนเดียวได้หรือวะ ทำไมถึงเวลาแล้วไม่ปัดกวาดกันอันนี้เป็นเรื่องหยาบๆทำไมจึงต้องเดือดร้อนกันนี้วะมันเพิ่ง3 โมงเดี๋ยวนี้เฮ้ยอย่างนั้นหรือ เราเองแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่างนั้นเหรอวะถ้างั้นหยุดเณรจะมาปัดเดี๋ยวจะเป็นบ้าอีก2 คนนะวัน เราจะไปแก้บ้าเราแล้วเราก็ปรับปุ๊บทันทีเลยไปแก้บ้าเรานะห้ามให้เณรจะมาปัดเดี๋ยวมันจะเป็นบ้า2 คนมา นั่นใช่ไหมยอมรับนั่นสิใช่ไหม เณรมันคงจะขบขันไปเล่าหมู่เพื่อนฟังหมู่เพื่อนมองเห็นเราหันหน้ากันหัวเราะ อย่างนั้นเราโกงยกอย่างเงี้ยนิสัยเรามันโกงไปโกงมาก็ยอมรับที่ความจริงมีอยู่ใช่ไหมตัวเป็นบ้าให้คนอื่นเป็นบ้าทั้งวันเลยยังจะบอกว่าใครจะกุศลาใคร ก็มันตายทั้งวันแล้วนี่จะให้ใครกุศลาใครวะ ฟังดิเจ้าของเป็นบ้าไม่ว่าเนี่ยก็บอกมันเพิ่ง3 โมงนะนี่เฮ้ยยังไง หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวจะไปเป็นบ้าด้วยกัน2 คน เราจะไปแก้บ้าเราก็วิ่งกลับกุฏิเลย นั่นเห็นไหมฟังสิมันยอมรับสิใครผิดใครถูกต้องยอมรับอย่าเทถลายนะเข้าใจไหม ไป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 เลิกไป